สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปจิตวิทยาที่จะทำอย่างไร ให้ใช้เวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีทำให้คนที่เราพบเจอประทับใจเราจนคิดถึงเรานะคะ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปครั้งแรกนะคะในช่องนี้ ฝากกดไลค์ Subscribe และกดเปิดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่ท่านผู้ฟังทุกท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับการใช้กฏแห่งแรงดึงดูด และจิตวิทยานะคะ รวมถึงการอ่านไพ่พลังบวกที่ผู้ฟังได้มอบให้ 7 ทิปดีๆที่จะช่วยให้คุณสร้างความประทับใจในครั้งแรกพบให้ได้ผลดีและมีความสุข เขียนโดยประสบการณ์นะคะของผู้อ่านเอง แล้วก็อ้างอิงจากเทคนิคจิตวิทยาต่างๆนะคะ ที่ผู้อ่านได้อ่านมาจากหนังสือนะคะ ข้อแรกค่ะ เป็นตัวของตัวคุณเองค่ะ ไม่ต้องพยายามให้เหมือนใครนะคะ ถ้าคุณรักและมั่นใจและเห็นคุณค่าของตัวเอง ผู้อื่นย่อมจะมองเห็นสิ่งนั้นด้วย แสดงความจริงใจที่มีในตัวคุณ โดยที่ไม่ต้องพยายามจนเกินไป เพราะนั่น ผู้ที่พบเจอคุณ จะได้รู้สึกว่าคุณพยายามทำอยู่นะคะ 2. การเตรียมตัวที่ดีค่ะ การเตรียมตัวที่ดีเพื่อลดความประหม่าและความกดดัน เมื่อเรารู้ว่าเราต้องไปเจอคนคนหนึ่ง เช่น คุณต้องไปสัมภาษณ์งาน ให้คุณเตรียมความพร้อม เช่นการฝึกเดิน นั่ง รวมถึงการทักทาย และที่จะขาดไม่ได้คือรอยยิ้มที่จริงใจค่ะ ถ้าเรารู้สึกกังวลให้ฝึกซ้อมให้มากที่สุดนะคะ การฝึกจะช่วยลดความกังวล และเสริมสร้างความมั่นใจได้อย่างดีค่ะ Be prepared what you will do นะคะ 3. การสบตาหรือ eye contact ค่ะ การสบตาเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่เราจะสบตาคู่สนทนา รวมถึงผู้พบเจอ เพราะจะทำให้เขารับรู้ว่าเราให้ความสนใจเขาอยู่ และตั้งใจฟังในสิ่งที่เขาพูด และสิ่งนี้นะคะ จะทำให้เราทราบว่าคู่สนทนานั้นมีความเห็นและรู้สึกอย่างไร ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถต่อไปในบทสนทนานั้นได้อย่างราบรื่น และเข้าใจผู้พูดได้อย่างดีค่ะ 4. ความมั่นใจ ความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่จะช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพที่ดีได้ คุณต้องมั่นใจในรอยยิ้มของคุณ คำพูดของคุณ รวมถึงน้ำเสียงที่พูดออกไปนะคะ น้ำเสียงที่พูดออกไปหรือ tone of voice ควรจะเป็นน้ำเสียงที่นุ่มนวลและเป็นมิตรนะคะ 5. Pay attention คือการเอาใจเขามาใส่ใจเรานั่นเองค่ะ ตั้งใจรับฟังสิ่งที่เขาพูด และถามเขาอย่างจริงใจนะคะ ว่าเราก็สนใจในสิ่งที่เขาพูดเช่นกัน อีกเทคนิคหนึ่งนะคะ คุณอาจจะทวนคำพูดของเขาก็ได้ค่ะ ทวนในสิ่งที่เขาพูดแล้วถามเขากลับค่ะ และเมื่อถ้าเขาเริ่มแสดงท่าทีเริ่มเบื่อแล้ว ก็ให้เปลี่ยนคำพูดหรือเปลี่ยนท่าทางนะคะ การที่เราเปลี่ยนท่าทางของเราเนี่ยฝ่ายตรงข้ามนะคะ จะเปลี่ยนท่าทางของเขา และจะทำให้เขาผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ เช่น คุณอาจจะเปลี่ยนท่านั่ง อาจจะใช้มือในการระหว่างในการที่คุณพูดนะคะ ทำทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติ และแสดงออกถึงความจริงใจค่ะ 6. ถามเขากลับบ้างนะคะ เมื่ออยู่ในบทสนทนาเราควรถามความคิดเห็นนะคะ ฝ่ายตรงข้ามเพื่อแสดงให้เห็นว่าเราอยากให้เขามีส่วนร่วมนะคะ คนทุกคนนะคะย่อมรู้สึกดีเมื่อมีคนเปิดโอกาสให้เขาพูดและได้แสดงความคิดเห็นค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะสำคัญที่สุดนะคะ การที่คิดว่าเราอยากให้เขามีความสุข ถ้าเขาเจอเราได้พูดคุยกับเรา เขาจะมีความสุขกลับไป ดังนั้นนะคะ เราควรจะให้ความสุขกับคนที่เรามีบทสนทนาก่อน หรือคนที่เราพบเจอก่อนนะคะ การให้เนี่ยย่อมดีเสมอนะคะ โดยไม่ต้องหวังว่าผลจะเป็นอย่างไร เราปรารถนาดี เรารับฟัง และเราก็รู้สึกดีในบทสนทนานั้นๆ และการพบเจอนั้นๆ การให้มิตรภาพอย่างจริงใจ จะแสดงออกมาทางท่าทางบุคลิกและแววตา และรอยยิ้มนะคะ ดังนั้นเนี่ย เพียงแค่คุณคิดนะคะ คิดดี มี good vibe นะคะ จะส่งออกไปทางกิริยาท่าทางแววตาและรอยยิ้มของคุณแน่นอนค่ะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จในการพบเจอผู้คน ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์งาน นัดเดทครั้งแรก เทคนิคเหล่านี้นะคะ จะทำให้คุณมีความสุขนะคะ แล้วก็ทำให้คุณสามารถเข้ากับฝ่ายตรงข้ามได้อย่างดี และมั่นใจแน่นอนค่ะว่าเขาจะประทับใจและคิดถึงคุณแน่นอนหลังจากที่กลับไปจากบทสนทนาครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับฟังเทคนิคดีๆจากผู้อ่านนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ